เจริญธรรม สำนึกดี พี่น้องทุกท่านครับ อ้าวเรามาพบกันที่สะพานชมัยมรุเชษฐ์นะ มาติดอาวุธทางปัญญา นะเพื่อปราบพลังชั่วร้าย นะส่งเสริมสร้างสรรค์พลังดีงาม นะเพื่อประโยชน์สุขของทุกๆชีวิตกันนะ เริ่มต้นวันนี้จะเริ่มต้นจากอะไรดีเนาะจริงๆก็แม่ มี สองหมวดหลักๆนะหมวด แก้ปัญหาเศรษฐกิจกับหมวด <laughs> วิพากษ์วิจารณ์คำพูดทักษิณ <laughs> อ้าวอาจารย์พูด <laughs> พูดธรรมะไปก่อนกันแล้วกันนะ <laughs> เอ่อถ้าถ้าวิพากษ์วิจารณ์ก็ทักษิณเนี่ยมันไปเรื่อยไม่ได้ <laughs> ไม่ได้เข้า ไม่ได้เข้าพระไตรปิฎกนี่หรอกก็ไปเรื่อยไปเรื่อยแต่จริงๆก็เอาพระไตรปิฎกนั่นแหละมาวิพากษ์วิจารณ์นะ จะนำเรียนพี่น้องนะพูดคุยเรื่องธรรมะกับการแก้ปัญหาเศรษฐกิจก่อนกันแล้วกันเนาะแล้วค่อยมาวิพากษ์วิจารณ์ของ ของคุณทักษิณ <coughs> เพราะว่า ตอนนี้ปัญหาเศรษฐกิจเนี่ย รุมเร้ากันทั่วโลกนะตอนนี้เนี่ย หนักหนาสาหัส <laughs> ทั่วโลกเลยนะ ปัญหาเศรษฐกิจตอนนี้ หนักหนาสาหัสกันทั่วโลกแล้วเราจะไปทางไหนกันดีนะ จะมีธรรมะ ของพระพุทธเจ้าพระโพธิสัตว์นั้นมา พาทางตัน ปัญหาเศรษฐกิจอย่างไรนะเอาเราลองมา ฟังดูนะมาทำความเข้าใจกันดู ว่าตอนนี้ปัญหาเศรษฐกิจก็คือตอนนี้ข้าวยากหมากแพงนะ ข้าวยากหมากแพงโอ้ย นะข้าวของนี่ราคาแพงไปหมดเลยนะแต่ว่า ธุรกิจกิจกรรมการงานของประชาชนนะค้าขายนะไม่ค่อยได้นะ ลงทุนก็แพง ซื้อกินซื้อใช้ก็แพง นะลงทุนทำการค้าขายต่างๆธุรกิจต่างๆก็ลงทุนแพง แต่ขายไม่ได้นะสภาพที่มันเป็นอยู่ตอนนี้นะหนักหนาสาหัสอยู่ตอนนี้ ถ้าเป็นทางออกของพระพุทธเจ้าท่านจะพาเราออกแบบไหนล่ะท่ามกลางสถานการณ์อย่างนี้ อาจารย์นำเรียนต้นเหตุให้ให้พี่น้องได้เข้าใจหลักๆว่า แล้วทำไมมันถึงเกิดต้นเหตุอย่างนี้ขึ้น อ่าพระพุทธเจ้าก็ยืนยันว่าต้นเหตุของปัญหาเศรษฐกิจเนี่ย มันอยู่ที่ความโลภของคนนี่แหละเป็นหลัก นะ โดยเฉพาะความโลภของนักการเมืองแล้วก็กลุ่มทุนนะกลุ่มทุนใหญ่ๆนะ กลุ่มทุนสามาน กลุ่มทุนใหญ่ๆแล้วนิสัยนิสัยสามาน เขาเรียกว่ากลุ่มทุนสามาน คนเหล่านี้เมื่อเขามีความโลภเขาจะทำยังไง เขามีความโลภเนี่ย หนึ่ง เขาไปบริหารบ้านเมืองตั้งแต่เขารวมหัวกันแล้วล่ะนะนักการเมืองกับกลุ่มทุน ตั้งแต่เลือกตั้งเนี่ยเขาก็ใช้วิธีซื้อเสียงกับหลอกลวงประชาชน นะเพื่อให้เลือกเขามากๆอ่าเพราะเขามีทุนเยอะใช่ไหม อ่าเขามีทุนเยอะ เขาก็ตั้งแต่เลือกตั้งเข้าไปเลยเขาก็ร่วมหัวกันแล้วนะพวกนายทุนกับนักการเมืองบางทีก็เป็นคนคนเดียวกันเลยบางทีก็ เป็นคนละคนแต่ว่าช่วยกัน นะ เขาก็ร่วมไม้ร่วมมือกัน นะในการทำชั่วตั้งแต่ซื้อเสียงเข้าไป นะซื้อเสียงหลอกลวงคนเข้าไป นะไปบริหารในสภา เพราะว่านั่นคืออำนาจบริหารที่มากที่สุดละ พอเขาไปบริหารในสภาเขาก็ น่า เป้าหมายของเขาก็มุ่งหมายที่จะกอบโกยผลประโยชน์เข้าส่วนตัว สิ่งที่เขาทำเขาทำได้สองสามอย่างหลักๆที่จะทำให้เขาได้ประโยชน์มากๆแต่ประชาชนนั้นจะเสียประโยชน์ เขาจะทำยังไง เขาทำก็คือหนึ่ง นะ เขาก็จะพยายามออกกฎเกณฑ์ต่างๆขึ้นมาเพื่อที่จะ รวบหัวรวบหางก็เรียกว่ารวบหมดธุรกิจผูกขาด นะอะไรที่ประชาชนจำเป็นต้องกินต้องใช้เนี่ยนะ ที่คนได้ใช้เยอะๆเป็นประจำเป็นประจำเป็นสาธารณูปโภคก็ตามเป็นอะไรอะไรก็ตามเนี่ยเขาก็จะ พากันผูกขาด ผูกขาดสิ่งเหล่านั้นไม่ว่าจะเป็นเรื่องพลังงานหรือเรื่องอื่นๆ เขาก็พยายามผูกขาดเขาร่วมมือกับนายทุนนั้นผูกขาดเขียนกฎเขียนเกณฑ์ขึ้นมา พูดว่าส่วนใหญ่จะอ้างเท่ๆ อ้างเท่ๆว่าเออ ถ้าภาครัฐทำเนี่ยคุณภาพมันจะไม่ค่อยดี นะแต่ถ้าให้เอกชนทำนี่มันจะเกิดการแข่งขันกัน แล้วมันก็จะดีเขาว่างั้นนะถ้าแข่งขันกันก็จะแข่งขันกันทำของดีราคาถูกนะเขาต้องแข่งขันกันนะทำถูกๆเพื่อที่จะให้คนเนี่ยนิยมเขาใช่ไหมเขาก็จะพูดไปอย่างนั้นใช่ไหม เอาเข้าจริงเป็นไงทีนี้อ้าวเอกชนนะเป็นพวกไหนล่ะได้รับอนุมัติส่วนใหญ่ก็พวกนักการเมืองนั่นแหละใช่ไหมกลุ่มทุนที่เป็นพรรคพวกเดียวกันกับนักการเมืองก็ได้รับอนุมัติให้ไปทำ พอได้รับอนุมัติให้ไปทำเป็นไง เขาเป็นคนมีความโลภเขาจะทำราคาถูกๆไหมล่ะ ไม่เขาผูกขาดได้ก็ขึ้นราคาแพงๆเลยใช่ไหม อ่าแล้วก็แบ่งปันผลประโยชน์กันใช่ไหม นั่นแหละประชาชนก็เดือดร้อนกันทั่วหน้าสิ อ่าเดือดร้อนกันทั่วหน้า ยังพลังงานไฟฟ้าอย่างนี้เป็นต้นมันไม่ควรจะแพงขนาดนี้หรอกถ้าพวกกลุ่มทุนกับนักการเมืองนั้นไม่ขี้โลภใช่ไหม ไม่ขี้โลภไม่เห็นแก่ตัวมันไม่แพงขนาดนี้หรอกจริงๆ ต้นทุนมันไม่ได้แพงขนาดนี้นะมันไม่แพงขนาดนี้มันถูกกว่านี้ ก็ขนาดประชาชนไปทำเองนี่นะ ไปทำพลังงานไฟฟ้าเองเนี่ยขนาดประชาชนก็ไปทำนะรายเล็กรายน้อยนะ ต้นทุนมันยังตกเนี่ยเขาไปทำพลังงานทดแทนอย่างนี้เป็นต้นนะทำโซลาร์เซลล์อย่างนี้เป็นต้นต้นทุนมันยังตก สองสาม บาทเลยสองบาทนิดๆมันอยู่ประมาณสองบาทบวกลบ นี่ถ้าประชาชนก็ไปทำเองนะ ต้นทุนมันก็ยังอยู่สองบาทบวกลบ แต่เนี่ย นะรัฐบาลร่วมกับกลุ่มทุนนี่นะทำกันมาต้นทุนเท่าไหร่ล่ะไม่รู้ต้นทุนเท่าไหร่ไม่รู้แต่ประชาชนต้องจ่ายเท่าไหร่ต่อต่อหน่วยต่อยูนิตเท่าไหร่ สี่บาทกว่าๆใช่ไหม สี่ถึงห้าบาทใช่ไหมตอนเนี้ย ก็แปลว่าอะไร ก็แปลว่าพวกกลุ่มทุนทั้งๆที่ พวกกลุ่มทุนนี่นะถ้าเขาลงทุนไปเนี่ยเขาลงทุนขนาดใหญ่ธุรกิจใดก็แล้วแต่นี่นะเขาลงทุนขนาดใหญ่มันต้องถูกกว่าประชาชนอยู่แล้วใช่ไหม ประชาชนลงทุนขนาดเล็กมันมันค่าใช้จ่ายมันสูงกว่าใช่ไหมถ้าลงทุนขนาดใหญ่เนี่ยค่าใช้จ่ายมันน้อยกว่าใช่ไหม จริงๆแล้วมันต้องถูกกว่าสองบาทใช่ไหม ก็ประชาชนไปทำเองยังสองบาทบวกลบเลย จริงๆก็เรานี่แหละไปทำประชาชนก็เรานี่แหละกองทัพทำนี่แหละลงมือทำเรายังรู้เลยต้นทุนแท้ๆมันสองบาทบวกลบใช่ไหม แล้วไปขายสี่บาทกว่าๆเนี่ย มัน ฟันกำไรขูดรีดประชาชนใช่ไหม มันขูดรีดกันสุดๆแล้วขูดรีดกันสุดๆแล้ว อย่างนี้เป็นต้นนะ มันขูดรีดกันมากเกินไป นะ เห็นไหมล่ะขูดรีดกันมากเกินไป นะ แล้วพอจะรับซื้อจากประชาชนเขาก็รับซื้อประมาณสองบาทสามบาทแล้วรับซื้อไอ้ที่เขาพอทำกันได้เนี่ยนะ เอ๊ะซื้อสองสามบาทแต่มันไปขายสี่บาทกว่าๆกิโลมากเลยใช่ไหม นี่ดูความเลวนะดูความเลวนะของการออกกฎออกเกณฑ์นี่ออกกฎออกเกณฑ์ขึ้นมานะ เพื่อให้ใครได้ประโยชน์ล่ะเพื่อให้กลุ่มทุนและนักการเมืองได้ประโยชน์ใช่ไหม แค่ไฟฟ้าอย่างเดียวนี่ก็เห็นแล้วว่ามันโลภจัด แล้วประชาชนจ่ายแพงนะไฟฟ้าประชาชนโรงงานต่างๆธุรกิจต่างๆเขาก็ต้องใช้ไฟฟ้าใช่ไหมพอจ่ายแพงเขาจะไปบวกกับใคร บวกกับประชาชนใช่ไหม สินค้าเขาไงค่าค่าลงทุนเขาอะใช่ไหม ก็ไปบวกกับประชาชนอ่ะประชาชนก็ตาเหลือกเลยใช่ไหมซื้อของราคาแพงเห็นไหมล่ะ ต้นเหตุที่ข้าวของราคาแพงเนี่ยมันเพราะนักการเมืองและกลุ่มทุนอ่ะหัวกัน รวมหัวกัน รวมหัวกันกอบโกยผลประโยชน์เขียนกฎเขียนเกณฑ์ขึ้นมาแล้วให้ตัวเองนั่นแหละควบคุมกฎเกณฑ์ทั้งหมด ใครเป็นคนอนุมัตินะให้ทำ ใคร นักการเมืองใช่ไหม เออก็นักการเมืองเป็นคนอนุมัติให้ทำจะอนุมัติให้ใครให้ใครทำแบบไหนขนาดไหนขนาดไหนก็นักการเมืองใช่ไหม เออแล้วใครเป็นคนอนุมัติว่าให้ขายได้ราคาเท่าไหร่เท่าไหร่ก็นักการเมืองอีกใช่ไหม เออคุยกันกับกลุ่มทุนแล้วก็แหมอ้างโน้นอ้างนี้ใช่ไหมค่าใช้จ่ายอย่างโน้นอย่างนี้อ้างกันไปสิอ้างประชาชนก็ไม่รู้เรื่องรู้ราวอะไรใช่ไหมพวกนี้ก็ฟันกำไรแหลกเลยนะแต่คนที่ถูกฟันหัวคือใครประชาชนใช่ไหม ประชาชนเนี่ยถูกฟันหัวแบะเลยหัวบานเลยนะพินาศเลยต้องจ่ายแพงจ่ายแพง น้ำมันแก๊สจริงๆนี่นะในประเทศไทยก็มีไม่ได้น้อยนะมากมายเลยใช่ไหม พอใช้ใช่ไหม แต่คนที่ได้กำไรประชาชนเหรอไม่ใช่พวกนักการเมืองกับกลุ่มทุนใช่ไหม เขาก็ทำกฎทำเกณฑ์อะไรของเขาบ้าบ้าบอบอ เออทำยังไงก็ได้นะให้พวกนั้นได้กำไรเยอะๆนักการเมืองกลุ่มทุนทั้งในและต่างประเทศได้กำไรเยอะๆใช่ไหม ส่วนคนที่เทกำไรให้กับพวกชั่วๆเหล่านี้คือใครประชาชนใช่ไหม ขูดเลือดขูดเนื้อประชาชน ข้าวของมันก็ราคาแพงสิต้นทุนไฟฟ้าก็แพงน้ำมันก็แพงแก๊สก็แพง มันแพงทุกอย่างและการลงทุนในการทำกิจกรรมการงานต่างๆนั้นก็ต้องใช้สิ่งเหล่านี้ทั้งนั้นเลยใช่ไหม ใช้สิ่งเหล่านี้ขนส่ง หรือว่าผลิตอย่างนี้เป็นต้นมันเกี่ยวข้องกันหมดนะ เออ พอสินค้ามันต้นทุนสูงก็ราคาแพงราคาแพงมีเงินซื้อกันไหมไม่มีเงินซื้อกันอีกขายยากอีกใช่ไหม โอ้ถ้าซื้อก็ซื้อก็ใช้เงินเยอะก็ปางตายเข้าไปอีกใช่ไหมก็ขายก็ขายไม่ค่อยออกเพราะมันแพงใช่ไหม ประชาชนก็ ถูกสูบเลือดสูบเนื้อไปเรื่อยๆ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 เนี่ย กิจกรรมการงานอื่นๆๆอีกก็ในยะเดียวกันนี่แหละนะอะไรที่เขาสามารถผูกขาดกันได้เขาก็อนุมัติกันให้ผูกขาดกันผูกขาดกัน แม้แต่อ้าวทีนี้จะอนุมัติโครงการใหญ่ๆไปทำถนนไปทำโน้นทำนี้ทำอะไรบ้างก็ไม่รู้เยอะแยะเนาะ กิจกรรมของรัฐน่ะ เวลาเขาจะอนุมัติเวลาประมูลกันเนี่ยเวลาอนุมัติกันเนี่ย ใครส่วนใหญ่ได้ได้ไปทำได้ได้ได้อนุญาตให้ไปทำใคร ก็กลุ่มทุนใหญ่ๆใช่ไหมที่เป็น พรรคพวกเดียวกันใช่ไหมพรรคพวกเดียวกันกับนักการเมืองนั่นแหละ <coughs> ไปก็ไปทำกำไรเยอะแยะไปหมด ก็ไปทำกำไรเยอะแยะไปหมดเลย จ้างลูกจ้างก็เล็กๆน้อยๆก็ให้ถูกๆใช่ไหม จ้างประชาชนก็จ้างถูกๆแต่กำไรเขาเอาเยอะๆเลยใช่ไหมเอาเยอะๆเลยตกลงใครรวย ก็กลุ่มทุนพวกนี้ก็รวยใช่ไหม รวยเสร็จเป็นไงซื้อเสียงเข้ามาอีกมามีอำนาจอีกใช่ไหมออกกฎเกณฑ์ให้ตัวเองได้อีกตลอดเลยใช่ไหม ประชาชนได้อะไรได้เศษเงินเล็กๆน้อยๆใช่ไหม ได้เศษเงินเล็กๆน้อยๆเท่านั้นเอง พอประชาชนจะตายเป็นไง อ้าวจะตายก็แหมทำแอคเป็นพระเอกนางเอกขี่ม้าขาวแจกเงิน เอาเงินใครมาแจก ไม่ใช่เงินตัวเองนะเอาเงินประชาชนใช่ไหม เอาเงินประชาชนมาแจกประชาชนเงินภาษีประชาชนบางอย่างก็เป็นภาษีที่เก็บได้ใหม่ๆบางอย่างเป็นภาษีล่วงหน้าคือไปยืมเงินมาก่อน ไปยืมเงินมาก่อนใช่ไหม ยืมเงินเอาเอาเครดิตประชาชนนี่แหละไปยืมเงินสรุปแล้วก็ไปยืมเงินประชาชนนั่นแหละมาก่อน อาศัย เครดิตประชาชน ว่าทำเพื่อประชาชนก็ไปยืมเงินมาก่อน ยืมเงินมาอ้าวมาแจกประชาชน นะ เอาว่ายืมเงินมาเนี่ยมันต้องจ่ายภาษีไหม ใครจ่าย ประชาชนจ่ายไม่ใช่รัฐนะใช่ไหมแต่แล้วเอาแจกไปอ้าวประชาชนให้ประชาชนไปซื้อกินซื้อใช้ ส่วนใหญ่คนที่ทำของกินของใช้ได้เก่งที่สุดคือใครก็นายทุนอีกใช่ไหม ตกลงเงินกลับมาหาใครก็นายทุนกับนักการเมืองใช่ไหมซึ่งเป็นกลุ่มเดียวกันใช่ไหม ไอ้พวกนี้ก็รวยเอารวยเอาทั้งปีทั้งชาติแหละ รวยเอาทั้งปีทั้งชาติแหละ ทำโครงการอะไรออกไปเป็นไงทำโครงการอะไรอะไรออกไปก็พวกนี้ได้กำไรที่สุดเลยใช่ไหม แล้วทีนี้ไอ้พวกที่ไม่ใช่พรรคพวกกันเป็นไงเอ้ยจะอนุมัติใครจ่ายใต้โต๊ะมาจ่ายใต้โต๊ะมาใช่ไหมจะอนุมัติให้ทำเรื่องไหนเรื่องไหนจ่ายใต้โต๊ะมาพอจ่ายใต้โต๊ะมาเขาต้องไปเก็บกับใครเพิ่มก็ไปเก็บกับประชาชนเพิ่มอีกใช่ไหมเพราะเขาต้องมาจ่ายให้พวกนี้ไปบวกกับประชาชนประชาชนซื้อของแพงไหมแพงเข้าไปอีกเลย โอ้โหตายเลย หรือถ้าเขาไม่ไปเก็บกับประชาชนนะเขาไปทำโครงการไหนเขาก็ทำแบบช่วยๆอ่ะ ใช่ไหมได้เงินงบไปแล้วเขาก็ที่โกงอ่ะ นะเหล็กก็ไม่เต็มอย่างนี้เป็นต้นอิฐหินดินทรายอะไรก็แล้วแต่ใช่ไหมที่เกี่ยวข้องอ่ะก็ไม่เต็มไม่เต็มใช่ไหม มันก็พังง่ายใช่ไหมพังเสร็จเป็นไงอ่าทำซ่อมอีกใครจะได้งบซ่อมฮะ ใครได้งบซ่อมไอ้พวกเลวนี่อีกใช่ไหม เออพวกนักการเมืองกับกลุ่มทุนเลวเนี่ยใช่ไหมก็ซ่อมอย่างนั้นแล้วก็พังอยู่งั้นแล้วก็ซ่อมอยู่งั้นแล้วก็พังอยู่งั้นอ่ะ แล้วก็ทำไร้มาตรฐานอยู่นั้นอ่ะใช่ไหม แล้วก็หัวกันในการเซ็นอนุมัติใช่ไหม เซ็น อนุมัติผ่านอนุมัติผ่านก็หัวกันแต่แล้วก็พินาศกันไปหมด แผ่นดินเขย่าหน่อยเดียวเป็นไงตึกพินาศเลยใช่ไหม พังพินาศเลยตึกสตงแท้ๆเลยงี้เป็นต้นนะ มันเป็นอย่างนี้แหละเขาก็กินกันอยู่อย่างเงี้ยกินกันอยู่อย่างเงี้ยแหละ แต่แล้วพวกจะเลื่อนสั้นเลื่อนเลื่อนขั้นเลื่อนซีเลื่อนตำแหน่งเป็นไง อ่าถ้าไม่ยัดเงินให้นักการเมืองเลื่อนได้ไหม ไม่ได้นะพวกจะเลื่อนสูงๆขึ้นเนี่ยใหญ่ๆเนี่ยต้องจ่ายเยอะๆพอจะจ่ายเยอะๆจะไปเอาเงินจากใครมาจ่ายก็ต้องไปขูดจากประชาชนใช่ไหมประชาชนมาติดต่อราชการต่างๆเป็นไงทำให้ให้ใต้โต๊ะจะทำให้ไหมไม่ทำ จะทำให้ก็นู่นแหละชาติหน้านู่นแหละ รอเข้าคิวอย่างนั้นแหละใช่ไหม เออปีหน้าปีต่อไปและปีอื่นๆสืบไป เผลอๆชาตินี้นี่ไม่ได้เลยใช่ไหม เออแต่ถ้าจะให้เร็วเป็นไงยัดเงินมาใช่ไหม ก็ประชาชนก็ต้องจ่ายพอต้องจ่ายเป็นไงอ้าวจะไปทำการงานอะไรจะทำธุรกิจอะไรก็ต้องไปบวกเพิ่มใช่ไหมเพราะค่าใช้จ่ายสูงอ่ะ ก็ต้องไปบวกเพิ่ม อ้าวบวกเพิ่มใครเดือดร้อนประชาชนซื้อก็เดือดร้อนใช่ไหมต้องซื้อแพงๆคนขายเป็นไงลำบากอีกมันไม่ได้ขายได้ง่ายๆใช่ไหมเพราะมันแพงอ่ะ ขายก็ขายยากกว่าจะขายได้โอ้ยคนขายก็แทบตาย นะบางทีขายไม่ได้เลยขายได้น้อย คนซื้อก็ลำบากอีกเพราะมันแพงใช่ไหม พอคนหนึ่งแพงแต่ละคนก็มีสิ่งต่างๆเกี่ยวข้องกันมันก็ต้องขึ้นราคากันทั้งนั้นน่ะจะไปอยู่ยังไงอ่ะใช่ไหม ทุกคนก็ขึ้นราคากันหมดเลย ตกลงใครเป็น ใครเป็นจุดต้น ในการขึ้นราคาข้าวของให้แพงใครเป็นต้นเหตุต้นเลย นักการเมืองกับนายทุนชั่วใช่ไหม ไอ้พวกนักการเมืองกับทุนสามานนั่นแหละเป็นต้นเหตุหลักเลยนะ เอาไปเอามาตอนนี้ทั้งโลกเลยนายทุนใหญ่ระดับโลกเป็นไงขึ้นกำแพงภาษีอีกหนักเข้าไปอีกเลยใช่ไหมทีนี้หัวบานเลยทีนี้ หัวบานเลย เพราะใครก็โลภโลภโลภต้องการได้เงินเยอะเงินเยอะเงินเยอะและเงินเยอะ ต้องการได้เยอะๆไม่ได้คำนึงถึงคนอื่น มันก็แย่สิ แล้วมันก็แพงกันไปหมด แล้วจะไปกันยังไง แพงกันไปหมดอย่างนี้แล้วถามว่าใครจะไปสู้อำนาจนี้ได้ถ้ายังอยู่ในระบบอย่างนี้ ยังอยู่ในระบบอย่างนี้จะไปสู้อำนาจนี้ได้ไหม ไม่ได้เลยเออมันมีอีกอันหนึ่งด้วยนะที่อาจารย์พบนะแม้แต่งบลงไปกะจะให้ถึงประชาชนนะ ไปจะไปให้ถึงประชาชนพวกที่ดูแลระดับท้องถิ่นเป็นไง เฮ้ยจะอนุมัติให้ใครเองต้องจ่ายมาอีกนะต้องจ่ายมาอีกนะเท่าที่พบนะ มีโครงการลงไปนี่มีทุนไปเท่าไหร่เนี่ยไม่ใช่ไปให้ประชาชนหมดนะไอ้พวกบริหารน่ะต้อง ต้องมีเงินทอน ไม่มีเงินทอนไม่ให้ไม่ให้ นะอย่างนี้เป็นต้นโอ้โห มันกินกันไปจนประชาชนเหลืออะไรเขาว่าอะไรนะเขาทำไอ้แท่งไอติมอ่ะนะเออกินกันไปเรื่อยพวกใหญ่ๆกินเยอะกว่า <laughs> ไอ้แท่งไอติมนะเป็นไงพอไปถึงประชาชนเป็นไงเหลือแต่ก้านไอติม <laughs> เหลือแต่ก้านไอติมกับที่ติดนิดๆหน่อยๆอ่ะ มันเหลือเศษไอติมติดนิดๆหน่อยๆเท่านั้นเองนะ โอ้ ถ้ามันอยู่ในระบบอย่างนี้มันจะมันจะไปยังไงมันมันไปไม่ออกหรอกมันไปไม่ออกมันไปไม่รอด ไปไม่ออกไปไม่รอดหรอก เพราะทุกคนก็อยู่ในสถานการณ์อย่างนี้กันหมด มันจะไปยังไง ทางออกมันจะไปยังไงมันเนื้อมันเป็นอย่างนี้ ทางออกมีอยู่สองทางหลักๆนะที่จะต้องทำควบคู่กันไป หนึ่ง มันสองอย่างนี้จะเสริมหนุนกันนะจะเสริมหนุนกัน หนึ่งนะ ต้องไล่พวกนักการเมืองชั่วนี้ออกให้ได้ ถ้าไล่ไอ้พวกนี้ออกไม่ได้มันก็ร่วมมือกับกลุ่มทุนชั่วรังแกประชาชนขูดรีดประชาชนอยู่อย่างนี้ตลอดกาลใช่ไหม เพราะมีอำนาจไงมันสั่งการอยู่ตลอดไง ถ้าปราบไอ้พวกชั่วนี้ปราบฤทธิ์ชั่วนะปราบอำนาจชั่วของพวกชั่วนี้ไม่ได้นะคุณฝันเอา คุณฝันเอาคุณไม่มีทางที่จะออกจาก บ่วงแห่งความเลวนี้ได้เลยใช่ไหม ไม่สามารถที่ ออกจากความครอบงำของพวกเลวนี้ได้เลยเพราะมันกำหนดทุกอย่างอ่ะ ภาษีประชาชนมันก็เป็นคนกำหนดทั้งนั้นเลยใช่ไหมเอามาใช้เอางบประมาณภาษีประชาชนมาใช้กับพวกนี้ออกกฎเกณฑ์กับพวกนี้อนุมัติกับพวกนี้ใช่ไหมบริหารราชการกับพวกนี้ใช่ไหม มันคุมอำนาจพวกนี้หมดเลยอ่ะ เพราะงั้นถ้าไล่ไอ้พวกชั่วนี้ออกไม่ได้นะ ไม่มีทางเปลี่ยนแปลงให้ดีขึ้นได้ใช่ไหม ไม่มีทางเลย มันต้องรวมจะไล่เป็นไงต้องรวมพลัง รวมพลังคนดีทุกภาคส่วนเรียกว่าอปาริหาริยธรรมธรรมที่เจริญอย่างเดียวไม่มีเสื่อมตีไม่แตกต้องรวมพลังความดีทุกภาคส่วนมาปราบพวกชั่วนี้ใช่ไหม มาปราบเลย เวลาจะปราบพระเจ้าทำไงรวมพลังความดีทุกภาคส่วนในประเทศมีกันเท่าไหร่ขุดกันมาให้หมดนะ ส่วนพลังความชั่วไม่ต้องไปรวมมันหรอกมันก็ไม่มารวมกับเราหรอกใช่ไหม เอาแต่คนดีทุกภาคส่วนแหละ ใครรักชาติบ้านเมืองใครรักประโยชน์ของประชาชนใครอยากให้ข้าวของราคาถูกว่างั้นเถอะนะอยากได้ของดีราคาถูกอยากให้พลังงานราคาถูกข้าวของต่างๆราคาถูก ก็ต้องมารวมพลังกันไล่คนชั่วใช่ไหม ต้องมารวมพลังกันไล่คนชั่วในสภาอื่นจากนี้ไม่มีไม่มี ทั้งคนชั่วในสภานอกสภาแหละต้องหาทางจัดการ พระพุทธเจ้าก็บอกว่ามีวิธีเดียวนะ มีวิธีเดียวนะที่จะจัดการกับคนชั่วได้คือคนดีทุกภาคส่วนต้องมารวมกัน ไม่งั้นสู้ไม่ได้ ไม่งั้นสู้ไม่ได้มารวมกันแล้วทำยังไง ในคตาสูตรที่หนึ่งท่านก็บอกว่าให้ติคมประนามประจานคนชั่ว ให้ยกย่องคนดี ยกย่องคนดีแต่ให้ติให้คมให้ประนามประจานด่านั่นแหละด่าคนชั่วเข้าไป นะ ให้ นะประนามประจานเข้าไปด่าเข้าไปคนชั่วเนี่ยด่าแรงเท่าไหร่ก็ได้อย่าหยาบกันแล้วกัน หยาบเกินมันไม่ดี หยาบหยาบคำคำหยาบนี่คือคำที่ เอ่อ จะเรียกว่ายังไงคำหยาบเนี่ยหมายความว่าอย่างไรนะคำหยาบคือคำที่เพิ่มความโลภความโกรธความหลง อ่ามันเป็นเพิ่มความโกรธความโลภความหลงนั่นแหละ ในเบื้องต้นเนี่ยก็เอาไม่หยาบก็คืออย่าไปเพิ่มความโกรธเกลียด ใช่ไหมไปเพิ่มความโกรธมากๆอ่ะคำหยาบๆมากๆมัน มันมันมันไม่ดี มันไม่ดีหยาบมากๆนะแต่คำแรงๆนี่ได้ใช้คำแรงๆได้นะแต่อย่าหยาบ จะพูดแรงเท่าไหร่ก็ได้ตะโกนจนคอแตกก็ได้นะแต่อย่าไป <laughs> อย่าไปหยาบมากเกินไปพ่อครูว่างั้นอย่าไปหยาบมาก ไอ้หยาบเนี่ยมัน มันไม่ได้หมายความว่าเราจะไม่ได้ด่าเขาว่าเขาชั่วยังไงเลวยังไงมีผลเสียยังไงเลวยังไงเลวร้ายยังไงเนี่ยได้ ก็ด่าไปมันเป็นผลเสียอย่างไรเป็นโทษเป็นภัยอย่างไรเลวร้ายอย่างไร ไม่ดีอย่างไรนี่ก็แล้วแต่จะประดิษฐ์ประดอยแล้วแต่จะปรุงแต่งภาษาให้เหมาะสมกับสถานการณ์นะ นะแต่อย่าหยาบนะอย่าหยาบคือ อย่าไปท้าตีท้าต่อยอะถ้าพูดถึงว่าหยาบนะ คำหยาบก็ไปท้าตีท้าต่อยหรือคำที่มัน เออไม่รู้จะว่าไงเนาะ <laughs> มัน มันเป็นเรื่องของของคนที่ คนชั้นต่ำอ่ะ คนชั้นต่ำไม่เอานะภาษาที่เป็นคนชั้นต่ำเกินไป แต่ภาษาจะแรงเท่าไหร่ก็ได้นะไม่มีปัญหาจะแรงเท่าไหร่ก็ได้ที่ให้เขารู้ว่าสิ่งที่เขาทำนะมันเลวมันร้ายมันไม่ดีไม่งาม นะมันเลวมันร้ายมันไม่ดีไม่งาม นะ แต่ถ้ามันจะหยาบเกินไปก็ไม่ดีเอาไปไปทำความเข้าใจเอาก็แล้วกันแม่อาจารย์ก็ไม่เก่งว่าจะอธิบายยังไงนะว่ามันมันหยาบเกินไปนะมันเป็นยังไงนะ นะ นั่นแหละเราก็พอเข้าใจแหละนะ พูดไปแล้วมันก็นะมันไม่ได้ มันไม่ได้ สร้างสรรค์มันไม่ได้เป็นตัวชี้ ชี้โทษชี้ภัยชี้ความชั่วความเลวร้ายของเขาด้วยปัญญาอันยิ่ง จริงๆแล้วคำที่ใช้เนี่ยต้องชี้โทษชี้ความเลวความร้ายด้วยปัญญาอันยิ่ง นะแต่ภาษานั้นบางทีใช้ภาษาตลาดก็ได้ ให้เข้าใจว่าอันนี้เลวนี่ร้ายเนาะ แต่แต่ภาษาตลาดมันจะมีสองเกรดเหมือนกันเกรดหนึ่งอ้าวเข้าใจได้ แต่เกรดหนึ่งนะมันหยาบเกินไป นะ อ่า มันมันมันหยาบเกินไปเราก็น่าจะพอเข้าใจ นะ บางทีคำเอ๊ะอาจารย์ไม่พูดดีกว่าพวกเราก็รู้กันเองอยู่นะอะไรที่มันเกินไปเนาะน่าจะพอเข้าใจ จะแรงเท่าไหร่ก็ได้จะปรุงภาษาตลาดตามสมควรก็ได้ ปรุงภาษาตลาดตามสมควรก็ได้แต่เจตนาคืออะไรนะเจตนาเนี่ยต้องชัดนะ เจตนานั้นต้องการที่จะให้หนึ่งคนในสังคมเนี่ยเข้าใจว่าอันนี้ชั่วนี่เลวนี่ร้าย สองเจตนาให้คนชั่วนั้นรู้ว่าสิ่งที่ตัวเองทำนั้นเลวร้ายคุณต้องถูกประณามคุณต้องถูกประจานคุณต้องถูกด่ามันเลวมันร้ายนะเจตนาจะให้คนชั่วนั้นรู้สึกตัวด้วยว่าของคุณมันเลวมากนะคุณควรจะแก้ไข